โดยเฉพาะวันที่1เมษายนตั้งแต่บ่าย3โมงเป็นต้นไป ดาวจันทร์ขึ้นมาแล้วครับ ดาวเลข2เป็นดาวเด่น ดาวพฤหัสตามมาเพื่อให้เป็นพฤหัสจันทร์คือดาวเลข5สองดวงนั้นเจอกันในหน้าร้อนคุณรู้ไหม
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับแฟนๆพบกับซินแสมังกรผมขอติดตามดาวกันที่บ้านหน่อยนะครับสำหรับเดือนเมษายนนี้เป็นหน้าร้อนเราก็มาอยู่ในห้องแอร์สบายๆ บริหารคำนวณ เคยได้ยินนักพยากรณ์หลายคนที่เขาเรียนรู้เขาจะท่องไว้คำหนึ่งนะครับ พฤหัสจันทร์ปันตัวหาผัวเมียมิมักต้องเสียขันหมากมั่น แปลว่าเมื่อดาวพฤหัสเจอกับดาวจันทร์ ความรักของคุณนั้นจะสมหวังโดยที่ผู้ใหญ่สนับสนุน นี่มีไว้นะฉะนั้นใครในดวงจักรราศีมีดาวเลข2กับดาวเลข5อยู่ด้วยกัน ไปขอสาวยังไม่ต้องเสียขันหมากมั่น ผู้ใหญ่เปิดทางให้ได้เจอกัน ผมพูดถึงดาวคู่นี้ มาเป็นดาวมงคลในเดือนเมษายน โดยเฉพาะวันที่1เมษายนตั้งแต่บ่าย3โมงเป็นต้นไป ดาวจันทร์ขึ้นมาแล้วครับ ดาวเลข2เป็นดาวเด่น ดาวพฤหัสตามมาเพื่อให้เป็นพฤหัสจันทร์คือดาวเลข5สองดวงนั้นเจอกันในหน้าร้อนคุณรู้ไหม กลับมีดาวมฤตยูเข้ามาครอบงำเราต้องมาช่วยดาวพฤหัสกันหน่อยแต่มฤตยูนั้นคือตัวความเป็นวงกลม ความไม่แน่นอนมา ดังนั้นหลังบ่าย3 โมง1 เมษาเป็นต้นไป250ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงกันทุกคนรวยกันรวย
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ